อืม
ให้โดนเท้าดิเท้าไม่โดนทีละคนทีละคนทีละคนเอาใหม่
ให้โดนเท้ายาย ให้โดนเท้ายาย
อันอันดับแรกมือ
อ่ะมามือก่อนนี่มือก่อนอยู่
มือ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 
มืออ่ะมือ
มือให้มือใส่ที่มือยาย
โอเค โตเร็วๆ เป็นคนดีของบ้าน เป็นคนดีของสังคม
ล้างเท้าด้วยล้างเท้าเท้าเท้าเลอะเอามือลูก
โอเค เท้าแล้วเอามือลูบลูกอืมอืมโอเค
อ่ะพี่พาพี่พามาแล้ว
พี่พา
พี่พามาแล้วครับ
กินไม่ได้นะลูก
เอาล้างมือก่อนแล้วค่อยล้าง
ล้างมือไงนะ โอเค
อ่า
อ้วนขึ้น
ล้างเท้าด้วยครับ
อ้วนอีกได้นะลูก อ้วนอีกได้นะ
โอเคพักติดมา
เออ โอ้โหยูเก่งมาก
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้โห เอาอีก
ไปไหนเล่า
เอาอีกรอบเหรอคะ
เอาอีกเอาอีกรอบ
โอเค
เอาป้าผมมาแล้วเข้าแถวเท้า
จ้า
ดีไซน์มาดีไซน์
อืม
เท้าด้วยลูกเท้าด้วยลูก
โอเค
อีกอ่ะโอเค
เอาตามมา ตอนนี้พรหมดแล้ว นับไปหมดแล้ว
เลือก ไม่ใช่งบทอน
พร
ก็เทช้า
ไม่ใช่จ้าจ้าค่ะ
แม่ยายสุขภาพแข็งแรงนะ มีความสุขความเจริญทำกับข้าวให้กินอร่อยอร่อยทุกมื้อนะขอบคุณค่ะ
โอเค เธอก็เหมือนกันนั่นแหละเอ่อลดความใจร้อนลงนิดนึงนะ
ปกติมันต้องเป็นไงไอ้บอก
ๆเออ
คะ
ไม่ใช่
ใครให้ใคร
เธอใจร้อนมากนะคะ
โอ้เนี่ยรดน้ำเย็นๆแล้วเนี่ยเอาอีกรอบ
เย็นเย็นๆนะ
ไม่มีการตักเวียนตักแล้วตักเล่าแต่ตัก
ตักตักอีกตักอีกเยอะๆเผื่อเผื่อเอ่อที่ที่จะถึงปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่คือสิ้นปีใช่ไหม
ฮะ
อือฮะ
ทอง
โอ้ย
พอ
ได้ทองอีกสักเส้นหนึ่งสงกรานต์ได้แล้ว
โอ้ยปีนี้โควต้าหมดแล้วจ้า
ได้แล้ว
ปีนี้โควต้าหมดแล้วอ่ะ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 เจริญเจริญนะ
สิ้นปีสิ้นปี ขอบคุณค่ะ
อ่า ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการนะจ๊ะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะสาธุ
แข็งแรงเหมือนกันนะ อยู่กับหลานฉันนานๆจ้า
สาธุสาธุ สาธุ
อืมโอ๊ย
ไปอย่าไปอย่า
ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยว ลูกจริงอ่ะ สุดท้าย
ลูกจริงสุดท้าย
อืมไฮไลท์ไฮไลท์
โอเคจ้ะอายาก็ อ่า ลดความเครียดลงนิดนึง
ลดอะไร เอาลดความเครียด
ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ก็ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะจ๊ะ
ลดความเครียดนี่ลดความร้อน
เออสุขภาพเธอก็ให้มันแข็งแรงอยู่แล้วก็ให้มัน
เป็นกรมสุขภาพจิตไปแล้วคนนี้เป็นกรมสุขภาพจิต
แบบเครียดไม่หยุดเลยค่ะ นิดๆก็เครียดหน่อยๆก็เครียด
รักมากเครียดมากรักน้อยเครียดน้อย
ลดลงบ้าง
อ๋อ
อ่ะคุณลูก
เอาแม่แล้วแม่แล้วเอา
อ่าตาฉันตาฉัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวแป๊บมา
เอาถ่ายแม่หน่อยถ่ายแม่หน่อยเอาละแม่ละ
อ่ะมา
มา อันนี้ลูกที่รักของมามีนะคะ
เนี่ยนะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนทุกนักกิจทุกสิ่งอย่างขอให้แบบว่าเจริญรุ่งเรือง อย่าให้มีอะไรมาขัดข้องนะคะ
อ่ะล้างนานๆหน่อยล้างนานๆหน่อย
ไอ้สิ่งที่คิดเอาไว้หวังเอาไว้ก็อยากได้ ลูกสาวก็ให้มันสมความปรารถนาเร็วๆนี้
สาธุ
โอเคค่ะ
คนละ คนละโทนเลยนะเสียงอะ
สาธุ
เสียงอะคนละโทนเลยนะ